สองเทคนิคสร้างความเป็นไปได้ใหม่ๆค่ะ ถ้าวันนี้คุณกำลังอยากจะสร้างความเป็นไปได้ทางด้านของผลลัพธ์ อยากจะสร้างความเป็นไปได้ในเรื่องของสุขภาพ อยากจะสร้างความเป็นไปได้ในเรื่องของการเงิน อยากจะสร้างความเป็นไปได้ในเรื่องของการงาน คลิปนี้เป็นคำตอบให้กับคุณค่ะ ถ้าคุณกำลังอยากจะสร้างความเป็นไปได้ใหม่ๆ สิ่งที่หนึ่งเลยที่คุณจะต้องรู้ค่ะ คือสิ่งที่คุณทำนี้มันถูกต้องและมันคิดบวกอยู่หรือเปล่า ถูกต้องกับคิดบวกสำคัญมาก ถ้าคุณอยากจะให้สิ่งที่คุณทำมันเกิดความเป็นไปได้ เพราะถ้าเกิดคุณคิดไม่ถูก มันก็ผิดตั้งแต่แรกแล้วเนาะ เออ ดังนั้นคุณก็ต้องคิดให้มันถูก ถูกต้องมาก่อนถูกใจอะนะคะ พอถูกต้องเรียบร้อยเช็คพลังงานด้วยว่าคิดบวกไหม เพราะถ้าเกิดว่าคุณคิดลบเนี่ย ต่อให้คุณตั้งเป้าว่าคุณอยากรูปร่างดี เดี๋ยวเสียงมันก็ค้านว่า อืม ทำไม่ได้หรอก แล้วก็ตะบะแตกอีก อยากจะมีเงิน ไอ้ความคิดลบมันก็บอกคุณอีกว่า เป็นไปไม่ได้หรอก คนอย่างเธอจะมีเงินได้ไง พอคุณอยากจะลองทำอะไรใหม่ๆ ไอ้เสียงคิดลบก็บอกอีก เอ้ย ทำไม่ได้หรอก มันไม่เหมาะกับเธอ เธอแม่งล้มเหลวอยู่แล้ว เห็นไหมคะ ดังนั้นการคิดถูกกับคิดบวกไปด้วยกันนะ คิดถูกกับคิดบวกไปด้วยกันนะ คุณจะได้สร้างความเป็นไปได้ใหม่ๆค่ะ สิ่งที่สอง ถ้าคุณอยากสร้างความเป็นไปได้ใหม่ๆนะ สำคัญสุดๆเลยค่ะ คือการเอาตัวเองเข้าสู่สภาพแวดล้อมแล้วก็สังคมของคนที่เขามีความเป็นไปได้ใหม่ๆเกิดขึ้น อาจจะเอาตัวเองเข้าในกลุ่ม ใน Facebook ใน TikTok ใน YouTube มันจะมีคนมากมายที่เขากำลังเรียนรู้แล้วก็สร้างความเป็นไปได้กันค่ะ เขาจะมีการแชร์เทคนิคดีๆว่า เอ๊ะ เขาทำอย่างไร เขาถ่ายรูปยังไงเป็นมืออาชีพนะ โอ้ เขาขายของใน TikTok ยังไงนะ เขาประสบความสำเร็จนะ เอ๊ะ เขาทำยูทูบเบอร์ยังไงให้มีรายได้ไหลมานะ เห็นไหม เมื่อคุณอยู่ในความเป็นไปได้ใหม่ๆ คุณอยากเรียนรู้อะไร คุณอยากสำเร็จอะไร คุณไปอยู่กับความเป็นไปได้ที่พวกเขาเหล่านั้นทำได้กัน คุณเองจะได้กลิ่นความสำเร็จแบบนั้น และวันหนึ่งจนใจคุณมันหล่อหลอมมันจะรู้สึกเชื่อว่า เออว่ะ ฉันก็น่าจะทำได้เหมือนกัน นั่นแหละค่ะ ไปอยู่จุดนั้นบ่อยๆค่ะ แล้วความเป็นไปได้ใหม่ๆจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณค่ะ ครูซันไรส์เชื่อว่าคุณเองสามารถสร้างความเชื่อและความเป็นไปได้ใหม่ๆให้กับชีวิตคุณ ครูอยู่เป็นกำลังใจให้กับคุณตรงนี้ทุกคลิปดีๆ สร้างสรรค์สังคมดีๆไปด้วยกัน ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ